สวัสดีจ้าพี่สุภาพรบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุจ้า
จ้าต้องการอะไรอะธรณีสยามไอ้กระปุกอะไอ้ธร
นะลายพริกแผ่นดินนะ
กระปุกดำไอ้กระปุก สีดำอะ
พี่จ๋าพี่สุภาพรเบาเสียงทีวีให้บิ๊กแจ๊สหน่อยจ้ะ
จ้า จ้าจ้า
อ่าแล้วฟังทางโทรศัพท์นะจ๊ะ
จ้า
เอออ่ะ
เอา
อ่านลายพริกแผ่นดินนะเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สชูให้อยู่นะคะหน้าจอทีวีมันจะช้ากว่าโทรศัพท์นะคะ
ใช่ใช่จ้า จ้า
อ่าหนึ่งกระปุกนะคะปริมาณเท่าเดิมนะคะห้าร้อยห้าสิบกรัมราคาหกร้อยเก้าสิบลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบวันนี้หนูให้โปรสองแถมสองพี่จะรับกี่กระปุก
จ้า สองแถมสองค่ะ
สองแถมสองได้สี่กระปุกเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ
จ้า
อ่าและสูตรอื่นเพิ่มเติมไหมคะพี่โปรสองแถมสองคลาสสูตรได้เลย
ไม่ค่ะ
ไม่เอาแค่นี้ก่อนนะ
จ้า
จ้าจ้าแก่งกระจานฝนตกไหมเนี่ย
ตกจ้าแต่ตกไม่เยอะจ้า
ตกไม่เยอะนะแล้วทุเรียนเป็นไงบ้างที่ใบเฉาใบร่วงก่อนหน้านี้ทุเรียนเล็กดีขึ้นยัง
ส สวยดีขึ้นแล้วสวย
โอ
ใกล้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 น่าจะปีนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วแหละ
้ อ่านะนั่นแหละบำรุงดีๆดูแลดี
จ้ะ นี่ เขาเขาให้ซื้อให้เขากันนี่แหละ
ๆอ๋อเหรอก็คือเขา
เขาจะเอาไป
เขามาเห็นของพี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อมาเห็นของพี่เขาก็เลยให้ซื้อให้ใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละค่ะพี่
ให้ซื้อให้ใส่มะเขือเทศมั่งอะไรมั่งแล้วก็เขาจะให้ปลูกทุเรียนให้เขาหน่อย
อ๋อ ได้พี่ก็ให้เขาฉีดทางดินนาลายพริกดินเริ่มต้นจากดินน่ะดีที่สุดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวให้เขามาซื้อสูตรอาหารทางใบตาม
จ้ะ จ้ะ
step นะพี่นะ
จ้ะ
จ้ะโอเคขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ